สวัสดีครับ เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ผมมีโอกาสนัดถ่าย VDO สัมภาษณ์คุณเดี่ยวและคุณปุ๋ม ผู้ใช้งานแผ่นฉนวน Kool Guard ถึงที่บ้านในอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม เราต้องการทราบความรู้สึกของผู้ใช้งาน สาม เดือนหลังจากติดตั้งผลิตภัณฑ์แผ่นฉนวนกันความร้อน Kool Guard ของเรา จะเป็นอย่างไรบ้าง ตามมาเลยครับ
ชื่อทัศนสุขังครับ อาชีพวิศวกรครับ
ค่ะ อัญชลีรักชาติค่ะ อาชีพรับราชการค่ะ ก็บ้านอยู่ที่อำเภอสามพรานนะคะ จังหวัดนครปฐมค่ะ ลักษณะบ้านก็จะเป็นบ้านสองชั้นนะคะ หันหน้าไปทางทิศใต้ ด้านห้องนอนเนี่ยจะอยู่ทางทิศตะวันตกค่ะ ซึ่งก็จะเจอกับแดดระหว่างวันทั้งวันเลย ก็จะทำให้ห้องนอนเนี่ยร้อนเป็นพิเศษมากกว่าที่ห้องอื่นค่ะ ก็เจอเจอโฆษณาใน Facebook นะคะ ก็เลยศึกษาเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ ว่ามีข้อดียังไง แล้วก็เลยติดต่อเข้าไปทาง inbox สอบถามทางเจ้าหน้าที่ผู้ดูแลค่ะ
ก็เซลล์ให้คำแนะนำครับ ในการเข้ามาติดตั้งว่าตรงไหนมีแดดส่อง หรือว่าทางไหนที่ลูกค้าต้องการครับ
เขาใช้แผ่นโฟมเหลืองนะคะ ที่ใช้ในอุตสาหกรรมห้องเย็นค่ะ ก็ดูวัสดุแข็งแรง แล้วก็เลือกวัสดุได้ เอาแผ่นมาปิดทับที่ผนัง ก็ใช้ได้แล้ว ใช้ระยะเวลาไม่นานค่ะ ก็คือ สองถึงสาม ชั่วโมง ก็ไปเล่นฟิตเนสเสร็จแล้วกลับมาก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ช่วยให้เปิดแอร์แล้วเย็นเร็วขึ้นค่ะ แล้วก็ค่าไฟลดลงมากเลย อุณหภูมิในห้องเย็นสบาย สามารถนอนหลับได้สบายทั้งคืนค่ะ พอใจมากนะคะ แล้วก็ถือว่าคุ้มค่ามากเลยกับการที่ติดตั้งผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะ ก็อยากแนะนำให้กับผู้ที่ต้องทนกับสภาพอากาศร้อนๆภายในบ้านนะคะ แล้วเดี๋ยวใกล้อากาศร้อนแล้ว ก็แนะนำให้ติดต่อกับทางเจ้าหน้าที่ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เลยค่ะ